สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแอนอีกนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ จุดประสงค์ในการเรียนเรื่องนี้นะคะ ก็คือนักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อแรกกันเลยค่ะ แก้วตามีเงิน สองร้อยสี่สิบห้า บาท พ่อให้เพิ่มมาอีก หนึ่งร้อย บาท แก้วตามีเงินทั้งหมดกี่บาท ดังนั้นนักเรียนจะต้องรู้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอก ก่อนนะคะ อันดับแรกสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แก้วตามีเงินทั้งหมดกี่บาท สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ แก้วตามีเงิน สองร้อยสี่สิบห้า บาท พ่อให้เพิ่มมาอีก หนึ่งร้อย บาท ดังนั้นก่อนที่เราจะไปทำนักเรียนจะต้องวิเคราะห์ว่าโจทย์ปัญหาข้อนี้ เขานำมาบวกหรือมาลบกัน นักเรียนสังเกตคำอะไรคะ สังเกตคำตรงคำว่าพ่อให้เพิ่มมาอีก ดังนั้นแก้วตาจะต้องมีเงินเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเพิ่มขึ้นก็คือการบวกนั่นเอง ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ ที่เราจะเขียนได้ในข้อนี้ก็คือ สองร้อยสี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อย เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม และนักเรียนอย่าลืมนะคะว่าการบวกเราจะต้องบวก ทีละหลัก หลักหน่วยบวกหลักหน่วย หลักสิบบวกหลักสิบ หลักร้อยบวกหลักร้อย ถ้าหลักไหนบวกกันแล้วเกินสิบ ให้นักเรียนนำไปทดในหลักถัดไปหรือทางด้านซ้ายมือนะคะ ซึ่งข้อนี้เอามาบวกกันแล้วจะได้คำตอบคือ สามร้อยสี่สิบห้า ดังนั้นตอบคำตอบข้อนี้คือแก้วตามีเงินทั้งหมด สามร้อยสี่สิบห้า บาทนั่นเองค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อถัดไปค่ะ ลุงเลี้ยงไก่ แปดร้อยห้าสิบสี่ ตัว ขายไป ห้าร้อยยี่สิบหก ตัว ลุงเหลือไก่กี่ตัว สิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอก สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ ลุงเลี้ยงไก่กี่ตัว ลุงเหลือไก่กี่ตัวนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกคือ ลุงเลี้ยงไก่ แปดร้อยสี่สิบห้า ตัว ขายไป ห้าร้อยยี่สิบหก ตัวนะคะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก ข้อนี้เอามาทำอะไรกันคะ นักเรียนสังเกตคำว่าขายไป ซึ่งถ้าเรามีอยู่เท่านี้และเราขายไป จำนวนไก่ของเราเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ จำนวนไก่เราก็จะต้องลดลง ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือ แปดร้อยห้าสิบสี่ ลบ ห้าร้อยยี่สิบหก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม การลบก็เหมือนกัน เวลาลบเราจะลบทีละหลัก โดยเริ่มลบจากหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยนะคะ แล้วถ้าตัวตั้ง น้อยกว่าตัวลบ สามารถลบได้ไหมคะ ลบไม่ได้นะคะ ต้องทำการกระจายหรือการยืมก่อนถึงจะนำมาลบกันนะคะ ซึ่งข้อนี้ลบได้ก็คือ สามร้อยยี่สิบแปด นั่นเองค่ะ คำตอบข้อนี้คือลุงเหลือไก่ สามร้อยยี่สิบแปด ตัวค่ะ มาดูโจทย์ถัดมาค่ะ ร้านค้ามีไข่เป็ด หนึ่งร้อยสิบแปด ฟอง มีไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ด สองร้อยยี่สิบห้า ฟอง ร้านค้ามีไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟอง อ่ะ ประโยคนักเรียนคิดว่าโจทย์ข้อนี้ให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้ว่านำมาบวกหรือมาลบกันคะ นักเรียนสังเกตนะคะ ไข่เป็ด มีไข่เป็ดเท่านี้ ไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ด เขาถามหาไข่ไก่ แสดงว่าข้อนี้ก็คือเอามาบวกกันนะคะ ไข่ไก่มากกว่าไข่เป็ด ก็แสดงว่าเราต้องเอามาบวกกัน คือ หนึ่งร้อยสิบแปด บวก สองร้อยยี่สิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม บวกกัน ข้อนี้บวกกันได้ สามร้อยสี่สิบสาม นั่นเองค่ะ ตอบร้านค้ามีไข่ไก่ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสาม ฟองค่ะ เรามาดูโจทย์ถัดมาค่ะ ขุนมียางรัด เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เส้น ขุนมียางรัดมากกว่าต้นกล้า เก้าสิบสี่ เส้น ต้นกล้ามียางรัดกี่เส้น นักเรียนสังเกตนะคะ เขาให้ขุนมาและเขายังบอกว่าขุนมีมากกว่าต้นกล้า เขาถามหาต้นกล้า ดังนั้นข้อนี้ต้องทำอะไรคะ ต้นกล้า หนูต้องรู้ว่าต้นกล้า อ่ะ ขุนต้องมีมากกว่าต้นกล้า แสดงว่าต้นกล้ามีน้อยกว่า น้อยกว่า ดังนั้นข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เลยได้เป็นการลบนั่นเองค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ลบ เก้าสิบสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ซึ่งเมื่อเราลบกัน ลบกันได้เท่าไหร่คะ อ่า ข้อนี้ลบกันได้ หกร้อยหกสิบสาม นั่นเองค่ะ คำตอบข้อนี้คือต้นกล้ามียางรัด หกร้อยหกสิบสาม เส้นค่ะ มาดูโจทย์ถัดมาค่ะ ฟาร์มแห่งหนึ่งมีแพะ ห้าร้อยแปดสิบ ตัว มีวัวน้อยกว่าแพะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัว ฟาร์มแห่งนี้มีวัวกี่ตัว อ่า มีแพะ และเขาบอกว่ามีวัวน้อยกว่าแพะ แสดงว่ามีน้อยมีวัวน้อยกว่าแพะเขาถามหาวัว วัวน้อยกว่าแพะข้อนี้ก็คือ ประโยชน์สัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือเอามาลบกันค่ะ เพราะเขาถามหาวัว ดังนั้นก็จะได้ประโยชน์สัญลักษณ์คือ ห้าร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ลบกันได้เท่าไหร่คะ ข้อนี้ลบกันได้เท่าไหร่คะ ลบกันได้เหลือ สามร้อยเก้าสิบ ค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือฟาร์มแห่งนี้มีวัว สามร้อยเก้าสิบ ตัวนั่นเองค่ะ เรามาดูโจทย์ถัดมาค่ะ ชาวสวนปลูกเงาะ สี่ร้อยห้าสิบ ต้น ปลูกเงาะน้อยกว่าทุเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต้น ชาวสวนปลูกทุเรียนกี่ต้น เขาให้เงาะมาและเขาบอกว่าปลูกเงาะน้อยกว่าทุเรียน เงาะต้องน้อยกว่าทุเรียน เขาถามหาทุเรียน ทุเรียนมากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นเราอยากรู้ทุเรียนเราก็ต้องข้อนี้เอามาบวกกันนั่นเองค่ะ เราจะได้ประโยชน์สัญลักษณ์ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม บวกกันข้อนี้บวกกันได้เท่าไหร่คะ ข้อนี้บวกกันได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ คำตอบข้อนี้คือชาวสวนปลูกทุเรียน ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ต้นนั่นเองค่ะ มาดูโจทย์ถัดมาค่ะ แม่มีเงินอยู่ เจ็ดร้อย บาท ซื้อของไปแล้วเหลือเงิน สี่ร้อยยี่สิบ บาท แม่ซื้อของไปกี่บาท ประโยคสัญลักษณ์ อันแรก แม่มีเงินอยู่ เจ็ดร้อย แสดงว่ามีอยู่ เจ็ดร้อย ซื้อของไปเหลือ เราไม่รู้ว่าซื้อของเท่าไหร่ก็ทำไมคะ เป็นการลบ ถูกไหมคะ ก็คือ เจ็ดร้อย ลบ ซื้อของไปเท่าไหร่ไม่รู้ก็คือช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับเหลือเงินก็คือ สี่ร้อยยี่สิบ นั่นเอง หรือ หรือใครจะเขียนว่า เจ็ดร้อย ลบ สี่ร้อยยี่สิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมก็ได้ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ อ่ะ ลบกัน ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ ลบข้อนี้ลบกันเหลือเท่าไหร่ เจ็ดร้อย ลบ สองร้อยแปดสิบ จะเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ หรือ เจ็ดร้อย ลบ สี่ร้อยยี่สิบ มันก็จะเท่ากับ สองร้อยแปดสิบ นั่นเอง คำตอบข้อนี้คือแม่ซื้อของไป สองร้อยแปดสิบ บาท มาดูข้อถัดมาค่ะ แม่ค้ามีไข่ทั้งหมดกี่ฟอง ถ้าใช้ทำขนมไปแล้ว สามร้อยสี่สิบห้า ฟอง ยังมีไข่เหลืออยู่ เจ็ดสิบห้า ฟอง ดังนั้น ประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะเขียนได้ก็คือ ข้อนี้เอามาทำอะไรกันคะ เอามาลบกันก็คือแม่ค้ามีไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟองก็คือช่องสี่เหลี่ยม ลบ สามร้อยสี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า หรือเราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เราก็จะได้ สามร้อยสี่สิบห้า บวก เจ็ดสิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือเท่าไหร่คะ สี่ร้อยยี่สิบ นั่นเอง เมื่อเราเอามาบวกกันแล้วมันจะได้ สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือแม่ค้ามีไข่ไก่ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ ฟองค่ะ ให้นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองเล่มหนึ่งนะคะ หน้าที่ เจ็ดสิบแปด ค่ะ ข้อแรกพ่อเลี้ยงปลาดุก สองร้อยห้าสิบ ตัว ปลาช่อน สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตัว พ่อเลี้ยงปลาดุกและปลาช่อนทั้งหมดกี่ตัว ข้อนี้เอามาทำอะไรกันคะ เขาบอกว่าเลี้ยงปลาดุกและปลาช่อนแสดงว่าเอามาบวกกัน ประโยคสัญลักษณ์ที่เราได้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ บวก สองร้อยเจ็ดสิบห้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ข้อนี้บวกกันได้เท่าไหร่คะ บวกกันได้ ห้าร้อยยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ คำตอบข้อนี้ก็คือ ห้าร้อยยี่สิบห้า ตัวนะคะ มาดูข้อที่สองค่ะ แม่มีเงินอยู่ สี่ร้อยแปดสิบ บาท ซื้อของไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาท แม่เหลือเงินกี่บาทคะ แสดงว่าข้อนี้เอามาทำอะไรกันคะ ซื้อของไปแสดงว่าตังเราลดลงถูกไหม ตังเราลดลงก็คือเอามาลบ จะได้ประโยคสัญลักษณ์ดังนี้ค่ะ สี่ร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ข้อนี้ลบกันได้เท่าไหร่คะ ลบกันเหลือ สามร้อยห้าสิบสอง ค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ สามร้อยห้าสิบสอง นั่นเอง อ่ะ เรามาดูหน้าตัวอย่างแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ มาดูแบบฝึกหัดหน้า เจ็ดสิบเก้า กันค่ะ ข้อที่หนึ่ง ร้านค้า ร้านขายไก่ ร้านขายไข่มีไข่ไก่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ฟอง ขายไป สองร้อยสิบแปด ฟอง เหลือไข่ไก่กี่ฟอง ข้อนี้เอามาทำอะไรกันคะ เอามาลบกันเปรี้ยว อ่ะ ให้นักเรียนขีดเส้นตรงสิ่งที่โจทย์บอก และวงกลมตรงสิ่งที่โจทย์ถาม เขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สี่ร้อยสามสิบเอ็ด เท่ากับ สองร้อยสิบแปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ข้อนี้ลบกันได้เท่าไหร่คะ ลบกันได้ สองร้อยสิบสาม นั่นเอง คำตอบข้อนี้ก็คือ สองร้อยสิบสาม ฟองนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สองค่ะ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนชาย สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน และนักเรียนหญิง ห้าร้อยสี่สิบสอง คน โรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมดกี่คน เราก็ขีดเส้นตรงสิ่งที่โจทย์บอกและวงกลมในตรงสิ่งที่โจทย์ถาม ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เอามาบวกหรือมาลบคะ ข้อนี้นำมาบวกกันประโยคสัญลักษณ์เราก็จะได้คือ สามร้อยห้าสิบเจ็ด บวก ห้าร้อยสี่สิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม บวกกันบวกกันได้เท่าไหร่คะ บวกกันได้ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ดังนั้นโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนทั้งหมด แปดร้อยเก้าสิบเก้า คนค่ะ มาดูข้อที่สามค่ะ ลุงมีไก่ สองร้อยสี่สิบห้า ตัว ซื้อมาเพิ่ม หนึ่งร้อย ตัว ลุงมีไก่ทั้งหมดกี่ตัว เราก็ขีดเส้นในสิ่งที่โจทย์บอก วงกลมในสิ่งที่โจทย์ถาม ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เรานำมาบวกหรือมาลบคะ ซื้อมาเพิ่มก็คือบวกนะคะ ข้อนี้ก็คือ สองร้อยสี่สิบห้า บวก หนึ่งร้อย เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม บวกกันแล้วได้เท่าไหร่คะ ได้ สามร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ดังนั้นลุงมีไก่ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบห้า ตัวนั่นเองค่ะ การบ้านนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ แปดสิบ ค่ะ อ่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ แปดสิบเอ็ด กันค่ะ พ่อปลูกต้นไม้ได้ สองร้อยสามสิบห้า ต้น แม่ปลูกต้นไม้ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ต้น พ่อปลูกต้นไม้ได้มากกว่าแม่กี่ต้น ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่เรานักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าข้อนี้เอามาบวกหรือมาลบคะ พ่อปลูกได้มากกว่าแม่เกิดการเปรียบเทียบเขาให้พ่อกับแม่มาใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้อยากรู้ก็ต้องเอามาลบกัน สองร้อยสามสิบห้า ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ลบกันได้เท่าไหร่คะ ลบกันได้ แปดสิบเก้า ดังนั้นพ่อปลูกต้นไม้ได้มากกว่าแม่ แปดสิบเก้า ต้นค่ะ ข้อที่สอง ฟาร์มแห่งหนึ่งมีไก่ สองร้อยสามสิบ ตัว มีเป็ดมากกว่าไก่ เจ็ดสิบ ตัว ฟาร์มนี้มีเป็ดกี่ตัว เขาให้ไก่มาใช่ไหมคะ และเขาบอกว่าเป็ดมากกว่าไก่ แสดงว่าเอามาทำอะไรกันคะ เป็ดต้องมากกว่าไก่ก็คือเอามาบวกกันนั่นเองค่ะ ประโยชน์สัญลักษณ์ข้อนี้ก็จะได้ สองร้อยสามสิบ บวก เจ็ดสิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เมื่อบวกกันแล้วข้อนี้บวกกันได้เท่าไหร่คะ บวกกันได้ สามร้อย นั่นเองค่ะ ดังนั้นฟาร์มแห่งนี้มีเป็ด สามร้อย ตัวนั่นเองค่ะ เรามาดูหน้า แปดสิบสอง กันค่ะ แบบฝึกหัดหน้า แปดสิบสอง ค่ะ ข้อที่หนึ่ง พี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร พี่สูงกว่าน้อง หกสิบสี่ เซนติเมตร น้องสูงกี่เซนติเมตร ประโยคสัญลักษณ์จะเขียนได้อย่างไรคะ ข้อนี้เอามาทำอะไรกันคะ เอามาลบกัน และอย่าลืมขีดเส้นตรงสิ่งที่โจทย์บอก วงกลมในสิ่งที่โจทย์ถาม ประโยชน์สัญลักษณ์ข้อนี้ได้คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ลบ หกสิบสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ลบกันได้เท่าไหร่คะ ได้ หนึ่งร้อยแปด ดังนั้นน้องสูง หนึ่งร้อยแปด เซนติเมตรค่ะ มาดูข้อที่สอง บริษัทแห่งหนึ่งมีพนักงานหญิง หนึ่งร้อยสิบสอง คน มีพนักงานหญิงมากกว่าพนักงานชาย หกสิบสอง คน บริษัทนี้มีพนักงานชายกี่คน อย่าลืมให้นักเรียนขีดเส้นในสิ่งที่โจทย์บอก วงกลมในสิ่งที่โจทย์ถาม ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้สามารถเขียนได้อย่างไรคะ เอามาบวกหรือมาลบกันคะ พนักงานหญิงมากกว่าพนักงานชายเอามาลบกัน เขาถามหาพนักงานชายใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบสอง ลบ หกสิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ลบกันเหลือเท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ ห้าสิบ ดังนั้นพนักบริษัทนี้มีพนักงานชาย ห้าสิบ คนนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สามค่ะ เมื่อวานขุนเก็บไข่ไก่ได้ สองร้อยสี่สิบ ฟอง วันนี้เก็บไข่ไก่ได้มากกว่าเมื่อวาน ห้าสิบสี่ ฟอง วันนี้ขุนเก็บไข่ไก่ได้กี่ฟอง ก็เราก็ขีดเส้นตรงที่เป็นประโยค โจทย์บอกและวงกลมในสิ่งที่โจทย์ถาม ข้อนี้เอามาทำอะไรกันคะ เก็บไข่ไก่ สองร้อยสี่สิบ ฟอง ไข่ไก่วันนี้ได้มากกว่าเมื่อวาน ก็ต้องเอามาบวกกันค่ะ สองร้อยสี่สิบ บวก ห้าสิบสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ บวกกันบวกกันได้เท่าไหร่คะ บวกกันได้ สองร้อยเก้าสิบสี่ นั่นเอง ดังนั้นวันนี้ขุนเก็บไข่ไก่ได้ สองร้อยเก้าสิบสี่ ฟองนั่นเองค่ะ และการบ้าน การบ้านก็คือหน้าที่ แปดสิบสาม ค่ะ ให้นักเรียนวงไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปทำใน ในวันเสาร์หรือในเวลาว่างนะคะ มาดูหน้าที่ แปดสิบสี่ ค่ะ ให้นักเรียนมาดูหน้าที่ แปดสิบสี่ ค่ะ พี่ออม พี่ออมเงินได้ ห้าร้อยสี่สิบสอง บาท น้องออมเงินได้น้อยกว่าพี่ สองร้อยสิบเอ็ด บาท น้องออมเงินได้กี่บาท ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เขียนได้อย่างไรคะ ข้อนี้เอามาทำอะไรกันคะ น้องหนูนักเรียนจะต้องสังเกตประโยคนะคะว่าเขาให้อะไรมาและบอกอะไร เขา เขาบอกว่าน้องออมเงินได้น้อยกว่าพี่ แสดงว่าข้อนี้เอามาลบกันค่ะ ห้าร้อยสี่สิบสอง ลบ สองร้อยสิบเอ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม แล้วลบกันข้อนี้ลบกันได้เท่าไหร่คะ ได้ สามร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือน้องออมเงินได้ สามร้อยสามสิบเอ็ด บาทค่ะ มาดูข้อที่สองค่ะ สวนแห่งหนึ่งปลูกทุเรียน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ต้น ปลูกทุเรียนน้อยกว่าปลูกมังคุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต้น สวนนี้ปลูกมังคุดกี่ต้น อ่า ข้อนี้เอามาทำอะไรกันคะ ประโยคสัญลักษณ์เราสามารถเขียนได้อย่างไรคะ เอามาบวกกันค่ะ เพราะเขาบอกว่าเขาให้ทุเรียนมาแล้วเขาบอกทุเรียนน้อยกว่ามังคุด เขาถามหามังคุด ซึ่งมังคุดมันมากกว่า เราก็ต้องเอามาบวกกัน ดังนั้นเราก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง บวก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม บวกกัน บวกกันได้เท่าไหร่คะ ได้ สองร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ดังนั้นสวนนี้ปลูกมังคุด สองร้อยหกสิบสี่ ต้นนั่นเองค่ะ มาดูหน้า แปดสิบห้า บ้างค่ะ หน้า แปดสิบห้า หน้านี้เขาให้นักเรียนขีดเส้นใต้ที่เป็นสิ่งที่โจทย์บอกวงกลมในสิ่งที่โจทย์ถาม มาดูข้อแรกค่ะ สวนสัตว์แห่งหนึ่งมีนกยูง สามร้อยสี่สิบห้า ตัว มีแกะน้อยกว่านกยูง สองร้อยสาม ตัว สวนสัตว์นี้มีแกะกี่ตัว อ่า เราก็ขีดเส้นใต้ในสิ่งที่โจทย์บอก วงกลมในสิ่งที่โจทย์ถาม ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้สามารถเขียนได้อย่างไรคะ ข้อนักเรียนก่อนที่เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์อย่าลืมเราต้องรู้ว่า ข้อนี้นำมาบวกหรือมาลบกันใช่ไหมคะ มีนกยูงและเขาบอกว่ามีแกะน้อยกว่านกยูงแสดงว่าเอามาลบกันก็คือสามร้อยสี่สิบห้าลบสองร้อยสามเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ลบกันลบกันได้เท่าไหร่คะ ได้หนึ่งร้อยสี่สิบสองดังนั้นสวนสัตว์แห่งนี้มีแกะหนึ่งร้อยสี่สิบสองตัวนั่นเองค่ะมาดูข้อที่สองค่ะวันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าหน้า วันนี้แก้วเอ้ยวันนี้ อ่านได้น้อยกว่าเมื่อวานสามสิบหน้าเมื่อวานแก้วตาอ่านหนังสือได้กี่หน้าคะ ระหว่างวันนี้กับเมื่อวาน แสดงว่าวันนี้อ่านได้น้อยกว่าเมื่อวานเมื่อวานต้องได้มากกว่าถูกไหมคะดังนั้นข้อนี้เราเอามาทำอะไรกันคะอ๋ออย่าลืมเราต้องขีดเส้นใต้ในสิ่งที่โจทย์บอกวงกลมในสิ่งที่โจทย์ถามและเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะก็คือเอามาบวกกันนั่นเองเพราะว่าเขาถามหาเมื่อวานวันนี้ได้น้อยกว่าเมื่อวานแสดงเมื่อวานได้เยอะก็ต้องเอามาบวกกันก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกสามสิบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมบวกกันได้เท่าไหร่คะ ได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าค่ะดังนั้น เมื่อวานแก้วตาอ่านหนังสือได้หนึ่งร้อยหกสิบห้าหน้าค่ะมาดูข้อที่สามค่ะ ปีนี้โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียนทั้งหมดหกร้อยห้าสิบสามคน ปีนี้มีนักเรียนน้อยกว่าปีที่แล้วเจ็ดสิบสองคนปีที่แล้วมีนักเรียนกี่คน อ่าก็ขีดเส้นใต้ในสิ่งที่โจทย์บอกวงกลมในสิ่งที่โจทย์ถาม และเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะข้อนี้เอามาทำอะไรกันคะเด็กๆ เอามา บวกกันค่ะ หกร้อยห้าสิบสามบวกเจ็ดสิบสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมบวกกันได้เท่าไหร่คะ บวกกันได้เจ็ดร้อยยี่สิบห้าค่ะแสดงว่าปีที่แล้วโรงเรียนแห่งนี้มีนักเรียนเจ็ดร้อยยี่สิบห้าคนค่ะ การบ้านนะคะให้นักเรียนทำหน้าแปดสิบหกค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่แปดสิบเจ็ดกันบ้างค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะครูทับทิมมีสมุดสองร้อยสามสิบหกเล่ม ต้องซื้อหนังสือต้องซื้อสมุดเพิ่มอีกกี่เล่มจึงจะครบเจ็ดร้อยเล่ม ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เขียนได้อย่างไรคะ ข้อนี้เอามาทำอะไรกันคะลูก ข้อนี้เราต้องใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเข้ามาช่วยนะคะ ก็คือเราก็เจ็ดร้อยลบสองร้อยสามสิบหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ถูกไหมคะ เขาบอกมีสมุดเท่านี้ และเขาบอกว่าต้องซื้อมาเพิ่มอีกกี่เล่ม จึงจะครบเจ็ดร้อย ดังนั้นเราเอาเจ็ดร้อยตั้งลบด้วยที่ครูเขามี และเราก็จะรู้ว่าเราต้องซื้อเพิ่มอีกเท่าไหร่ ลบกันลบกันได้เท่าไหร่คะ ลบกันได้ สี่ร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นต้องซื้อสมุดเพิ่มอีก สี่ร้อยหกสิบสี่ เล่มนั่นเองค่ะ มาดูข้อที่สองค่ะ ต้นกล้ามีเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซื้อหนังสือไปแล้วเหลือเงิน สามร้อย บาท ต้นกล้าซื้อหนังสือไปกี่บาท แสดงว่าเราอยากรู้ว่าต้นกล้าซื้อหนังสือไปกี่บาท ข้อนี้ก็เอามาลบกันเหมือนกันค่ะ ต้นกล้าก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ ลบ สามร้อย เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ซึ่งลบกันได้เท่าไหร่คะ ข้อนี้ ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แสดงว่าต้นกล้าเนี่ยซื้อหนังสือไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ การบ้านนะคะ การบ้านหน้าสุดท้ายก็คือ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ แปดสิบแปด นะคะ วันนี้ครูแอนก็จบในเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าและหรือคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ